หวัดดีหวัดดีตอน เย็นๆนะครับวันนี้ เข้าครัวอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเข้าครัวอีกแล้ว หวัดดีนะครับได้ปลากระป๋องมานะครับ วันนี้ฝนตกครับฝนตกต้อง เข้าครัวอีกแล้ว ครับปลากระป๋อง เดี๋ยวมาผัดปลากระป๋อง แล้วก็ ไข่เจียวยัดไส้เดี๋ยวมาคอยติดตามชมนะครับครัวเก่าๆนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะรื้อแล้วครับครัวเก่าจะทำครัวใหม่แล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยมาชมกันนะครับเดี๋ยว วันนี้มา ผัดเผ็ดปลากระป๋องก่อนนะครับผัดเผ็ดปลากระป๋อง ส่งท้ายครัวเก่าๆครับเดี๋ยวทำครัวใหม่ครับท่านผู้ชมโอเค
โอเคเสร็จแล้วนะครับสตอ
นี่ก็ได้ไก่ครับน่องไก่เดี๋ยวมาสับไก่นะครับเดี๋ยวยัดไส้ กับไข่นะครับเดี๋ยวทอดไข่มายัดไส้นะครับ ผสมเรียกว่าคนให้เข้าครับให้เข้าให้ทั่วถึงนะครับ หัวหอม ก็สับไก่แล้วก็ตอกไก่2 ฟองครับ ตอกไก่สองฟอง เดี๋ยวใส่น้ำปลา ขุดไก่ตัว ครับเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับ เติมน้ำมัน ทอดไข่ยัดไส้นะครับท่านผู้ชมทอดไข่ยัดไส้เดี๋ยวมาผัดเผ็ดปลากระป๋อง กับ ยัดไส้กับไก่นะครับ เสร็จแล้วนะครับไก่ยัดไส้นะครับ เดี๋ยวมาผัดเผ็ด ผัดเผ็ดครับ เครื่องกับเครื่องกะปิ เครื่องกะปิครับ เป็ด เป็ดปลากระป๋อง นี่ครับปลากระป๋องครับ สตอ น้ำตาล จะได้แล้วครับผัดเป็ด ปลากระป๋องอาหารมื้อค่ำนะครับวันนี้ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็ดปลากระป๋อง เสร็จเป็นที่เรียบร้อย อาหารมื้อค่ำ กับไข่ดาว ไข่เจียวยัดไส้ โอเค เสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมเสร็จเป็นเรียบร้อยแล้ว2กับ โอเคครับ อาหารมื้อค่ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ไข่ ปลากระป๋อง โอเคครับท่านผู้ชม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ